ครับ สวัสดีครับ ผมธรรมศักดิ์ สมนันท์นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดแปด นะครับ ครับวันนี้ครับผมจะมาทำกากบาทนะครับ ก่อนอื่นครับ ให้เราเข้าไปที่ insert sketch ครับ กด right plane ครับ กดวงกลมครับ วงกลมเราสร้าง diameter สัก อ่า สามสิบห้า นะครับ สามสิบห้ามิลลิเมตร จากนั้นเราก็feature ออกมาเป็นระยะ สองร้อยห้าสิบ ครับ จากนั้นครับให้เราสร้างเส้น center line มา จากนั้นให้เรากด exit sketch ครับ เข้าไปที่ insert นะครับ กด reference geometry กด plane นะครับ เราต้องการจะตัด plane นี้นะครับ เราก็กดไปนะครับ เราก็ลาก plane มานะครับ normal to ครับ จากนั้นให้เรากด อ่า center line ครับ แล้วก็จะมาหากันครับ แล้วเราก็มาสร้างเส้น center line นะครับ ลากมามันจบกันนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสร้างวงกลมนะครับ รัศมีสามรัศมี อ่า diameter นะครับ diameter เท่ากับ สามสิบห้ามิลลิเมตรครับ จากนั้นเราก็ทำการ extrude มันขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ ครับ เริ่มจากตรงกลางนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง เราสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ diameter สี่สิบ นะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการ extrude มันขึ้นมา extrude ขึ้นมาใช้สัก อ่า ยี่สิบ ครับ ครับ ถ้ามีทุกด้านนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ Diameter เป็น สี่สิบ จากนั้นก็ทำการ extrude มันขึ้นมา เป็นระยะ ยี่สิบ ทำเหมือนกันทุกอันนะครับ ครับพอเราเสร็จทุกมุมแล้วนะครับ ให้เรามา กดมุมใดมุมหนึ่งนะครับ กดคำว่า sketch นะครับ กด offset นะครับ แล้วกดเข้าไปที่ ห้ามิลลิเมตรนะครับ กด reverse ครับ จากนั้นให้เราทำการ extrude cut มันนะครับ เป็นระยะ ห้ามิลลิเมตรเหมือนกันครับ ครับทำอย่างนี้กับทุกด้านนะครับ ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับต่อจากนั้นครับให้เรา สร้างเส้นหกเหลี่ยมขึ้นมานะครับ จะเป็นรูของเราจะเป็นรูหกเหลี่ยม ให้เรากดที่พื้นพื้นที่นะครับที่เราต้องการจะคิดนะครับ กดเข้าเข้าไปที่สเก็ตนะครับกด polygon นะครับ แล้วกดจุดศูนย์กลางหกเหลี่ยมนะครับ คือหกเหลี่ยมเนี่ย ด้านทุกด้านจะเท่ากันหมดนะครับ ให้เรากำหนดด้านให้เป็น สิบนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการ extrude cut มันนะครับ ไประยะ สิบห้า นะครับ ครับ ทำอย่างนี้ทุกด้านนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ด้านแต่ละด้านยาวสิบนะครับ สิบเสร็จปุ๊บก็กด extrude cut มัน หน้าสุดท้ายครับ จากนั้นให้ extrude cut มันนะครับ ด้วยความลึกสิบห้า โอเคครับ เราก็จะได้รูปแบบคร่าวๆมาครับ จากนั้นครับให้เรามาทำการ fillet มันนะครับ เราจะ fillet ที่เส้นนะครับ fillet มัน fillet เป็นระยะสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ที่ขอบเชื่อมระหว่าง ตัวท่อกับท่อนะครับ เราก็จะทำการ fillet มันเช่นกัน แต่จะเป็น fillet แบบ chamfer นะครับ ที่ขอบนะครับ chamfer เป็นระยะสองมิลลิเมตรครับ จากนั้นตรงหัวด้านนอกนะครับ เราทำการ fillet นะครับ เป็นระยะหนึ่งมิลลิเมตรครับ โอเคครับ จากนั้นให้เรามาคลิกภาพด้านบนนะครับ เราจะมาดูการตัดตัด section ของภาพด้านนี้นะครับ นี่ครับแสดงภาพการตัด section ของ อ่าตัวกากบาทนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ จากนั้นครับ เราจะมาใส่เงานะครับ ลงเงากัน ใส่สีที่เราต้องการนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ